สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสอนสมัครบัญชีผู้ใช้ Line@ นะคะ ซึ่งเราจะมาดูวิธีการสมัคร Line@ แบบแรกนะคะ จะเป็นการสมัคร Line@ ในแบบ มือถือนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line@ นะคะ ตามระบบปฏิบัติการมือถือของเรา ถ้าเราใช้ iOS ก็ให้เราเข้าไปโหลดที่ App Store แต่ถ้าเราใช้ Android ก็ให้เข้าไปโหลดที่ Play Store นะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชัน Line@ ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราล็อกอินด้วยบัญชี Line ปกติของเราที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วนี่ให้กดเลือกคำว่าอนุญาตค่ะ ค่ะ จะเป็นส่วนที่เราให้กรอกข้อมูลของบัญชี Line@ ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ชื่อธุรกิจของเราหรือรายละเอียดในธุรกิจของเรา ในส่วนนี้ทั้งหมดเราจำเป็นที่จะต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในแบบ สมัครใน มือถือนะคะ เราก็จะได้บัญชี Line@ ของเราขึ้นมาแล้วนะคะ ในส่วนนี้เราจะสามารถเข้าไปตั้งค่าในส่วนต่างๆใน Line@ ของเราได้ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายของแพ็กเกจให้เลือกตามแบบธุรกิจของเรานะคะ